ขูดหินปูนแล้วฟันห่าง ใครไปขูดหินปูนแล้วฟันเป็นแบบนี้บ้าง ลองเช็คดูนะคะ ก่อนอื่นขอแก้ไขความเข้าใจผิดกันก่อนนะคะ ตัวเครื่องขูดหินปูนเนี่ยจะทำหน้าที่แค่สั่นสะเทือน เวลาขูดหินปูนเนี่ยก็จะเป็นการกระเทาะตัวหินปูนออกเท่านั้น ไม่ได้ทำให้ตัวฟันกร่อนหรือว่าฟันบางลงนะคะ แต่ที่เราขูดหินปูนแล้วเกิดรู้สึกว่าฟันห่างเนี่ย เพราะว่าเกิดจากเหงือกร่นจากการที่เราไม่ได้ขูดหินปูนเป็นเวลานาน อธิบายให้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ค่ะ หินปูนตอนแรกเขาจะเริ่มสะสมที่บริเวณขอบเหงือกใช่ไหมคะ พอนานๆไปเข้าเขาก็จะเริ่มหนาตัวขึ้นหนาตัวขึ้น เกาะลึกขึ้นลึกขึ้นไปบริเวณคอฟันลงไปถึงใต้เหงือก พอไปนานๆเข้าเนี่ยกระดูกเขาก็จะเริ่มละลายร่นลงไปนะคะ พอกระดูกเริ่มละลายลงไป ตัวเหงือกอะค่ะก็จะร่นลงไปตามกระดูกที่ละลายลงไป พอก่อนขูดหินปูนมีหินปูนแปะอยู่ในบริเวณนี้เราก็จะยังไม่รู้สึกว่ามันห่างหรือว่ามันร่นนะคะ แต่พอเราขูดหินปูนเสร็จเอาบริเวณหินปูนออกทั้งหมดแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นว่าเหงือกร่นไปขนาดไหนทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการขูดหินปูนทำให้ฟันบางฟันห่างแล้วเหงือกที่ร่นไปแล้วก็ไม่สามารถเอากลับขึ้นมาได้แล้วนะคะ ฉะนั้นแล้วถ้าไม่อยากฟันห่างเหงือกร่นเพราะหินปูนกดเหงือกจะต้องไปพบทันตแพทย์เป็นประจำเพื่อป้องกันการเกิดเหงือกร่นแบบนี้นะคะ และถ้าชอบคลิปสาระการดูแลสุขภาพแบบนี้กดติดตามช่องหมอณัฐคุณไว้ได้เลยนะคะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย